สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันจันทร์ที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่วันนี้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วนะครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าราคาในหลักร้อยราคาหลักร้อยเท่านั้นครับพี่เพียงแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลยศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์เฮงดีเจ็ดแปดเก้าและสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ เอ้าก่อนจะไปรับชมพี่ๆครับขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ เอาไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะพี่น้องไปเริ่มต้นรายการแรกในเช้าวันจันทร์แบบนี้ไปไวๆนิดนึงถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่รายการแรกเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญสรงน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เหรียญสรงน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสวยๆเนื้อทองแดงแบบนี้พี่โอ้โหรายละเอียดคมๆชัดๆดีครับพี่รายละเอียดคมๆชัดๆดีพี่ๆลองดูครับเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับพี่รายละเอียดคมชัดดีครับพี่ รายละเอียดคมชัดหลวงพ่อพรหมเนาะพี่เนาะนี่เลยครับพี่ที่ระลึกงานทำบุญสรงน้ำพศสองห้าหนึ่งเจ็ด รายละเอียดคมชัดดีครับพี่อ่ายังดูสวยงามคมชัดดีครับพี่อ้าวลองดูนะพี่เนาะเนี่ยพี่ตัวยันด้านหลังก็ถือว่าคมชัดดีนะพี่นะตัวยันด้านหลังถือว่าคมชัดดีพี่ลองดูเนี่ยวัดช่องแคคมคมชัดๆนะพี่เนาะอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบน้องเอามาแบ่งปันสี่ร้อยบาท เปิดประเดิมรายการแรกเอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ ซุ้มล่มโพนี่พระกรุพระกรุพี่ๆที่ชอบพระกรุนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่กุซุ้มล่มโพสวยๆเนื้อตะกั่ว ชิ้นตะกั่วสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับ เนี่ยพี่เนื้อหาแบบนี้พี่โดนใจพี่ๆไหมครับชอบกันไหมเอ่ยมีคราบกุอยู่นะพี่นะคราบกุติดอยู่เลยครับพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ยครับพี่เนื้อชินตะกั่วสวยๆนะพี่เนาะซุ้มล่มโพชินตะกั่วแบบนี้หลังลายผ้าอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับ หลังลายผ้าสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะอย่างเนี้ยครับพี่เอามาแบ่งปันสามร้อยบาท อย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาทครับพี่ไม่กลิ่งไม่ดังเอ้าลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปครับพี่รายการต่อมาเป็นรูปหล่อนะพี่เนาะเนี่ยแหละครับพี่อ่าศิลปะเชียงลุงพระพุทธรูปศิลปะเชียงลุงแบบนี้พี่ลองดูนะครับเก่าดีพี่เนื้อโลหะเก่าๆนะพี่เนาะนี่เลยครับลองดูครับพี่รูปหล่อนี่ครับพี่นี่เลยพี่ลองดูครับเนี่ยนี่นะเป็นพระหล่อเนาะพี่เนาะเป็นพระหล่อเก่าๆแบบนี้พี่ลองดูเนื้อหาเป็นไงพี่อย่างเงี้ยนี่มีเป็นหล่อโบราณนะครับพี่ตามสไตล์พระหล่อโบราณจะมีลักษณะของผิวไม่เต็มมี ช่องอากาศ มีเนื้อโลหะที่เขาเรียกว่าอะไรผสมไม่เข้ากันอย่างนี้นะพี่เนาะสวยๆดีครับพี่อันเนี้ยเขาขึ้นเป็นแบบเขาเรียกอะไรเกล็ดอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยโอ้โหดู ขึ้นเป็นเกล็ดแบบนี้เลยพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยศิลปะเชียงรุ้งแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนี่ยพระหล่อโบราณนะพี่เนาะศิลปะเชียงรุ้งพี่ๆลองดูนะครับขนาดใหญ่อยู่นะพี่นะขนาดใหญ่อยู่ครับพี่นี่ลองดูนะครับพี่อย่างเนี้ยครับพี่ศิลปะเชียงรุ้งเอาสี่ร้อยบาท ศิลปะเชียงรุ้งเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตา กลมๆอยู่บนดอกบัวแบบนี้ครับพี่นี่พระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองคุกลักปิดทองแบบนี้สวยๆดีครับพี่เขาเลี่ยมเรียบร้อยเลยครับพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยเลยพี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ย เป็นไงครับพี่โดนใจพี่ๆไหมครับอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นไงครับพี่อย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเนาะลงรักปิดทองสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับเนี่ยผงคุกลักปิดทองเนี่ยพี่ลองดูครับ ปิดทองทาทองบอลทองสวยๆแบบนี้ครับพี่ลองดูพระปิดตาในเออเขาเรียกอะไรวงดอกบัวอย่างเงี้ยพี่เนาะสวยงามดีพี่เนี่ยซุ้มบัวแบบเนี้ยสวยงามดีนะพี่เนาะเนี่ยน่ารักดีครับพี่น่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยครับพี่อย่างเงี้ยเอาไม่แพงหรอกพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะพี่เนาะอย่างเนี้ยครับพี่พระปิดตาอย่างเงี้ยเอาสามร้อยบาท พระปิดตากลมๆเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่แค่ค่าเลี่ยมไปร้อยหนึ่งแล้วนะพี่เนาะอย่างเงี้ยเอาแค่สามร้อยพอครับพี่เอ้าลองดูครับเอามาแบ่งปันบอกแล้วเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงครับพี่ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัด วัดโบสถ์โก่งธนูเอออันนี้นะพี่นะลองดูนะครับพี่เหรียญเก่าๆสวยงามดีพี่สองห้าศูนย์สี่โอ้โหปีสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่นะพี่เนาะ อย่างนี้ครับพี่ วัดโบสถ์โก่งธนูจังหวัดลพบุรีสองห้าศูนย์สี่พี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่เหรียญเก่าๆสวยงามจริงๆพี่ลองดูนี่ดูโอ้โหเป็นไงครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่นี่ดู นี่ พระครูประสาทวรคุณหลวงพ่อพิงค์นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเหรียญเก่าๆแบบนี้เอาไม่แพงหรอกพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยถ้าชอบจัดไปเลยพี่ถ้าชอบจัดไปเหรียญยังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่เนาะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูน่ารักดีครับพี่วัดโบสถ์ โกงธนูลพบุรีสองห้าศูนย์สี่ด้านหลังเป็นพระนี่เลยพระพุทธอย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่อย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อพิงค์เอาแค่สี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่แล้วพี่น้องพระปิดตาไม่ทราบที่พี่ๆลองดูครับเนี่ยดูโอ้โหดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบนะจัดไปพี่ผมไม่ทราบที่จริงๆน้องพยายามหาละพยายามหาที่ให้พี่แล้วแต่ก็ยังหาไม่เจอจริงๆครับพี่มีคราบกุติดด้วยนะพี่นะมีคราบกุติดอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูครับเนี่ย พระปิดตาเก่าดีครับพี่น้องดูว่าเก่าดีเนาะก็เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับพี่ไม่รู้พี่จะชอบเหมือนกันหรือเปล่าโดนใจพี่ๆหรือเปล่าลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยมีคราบกุฝังอยู่นะพี่เนาะมีคราบกุติดอยู่ตามซอกแบบเนี้ยครับพี่ลองดูนะครับพระปิดตาเก่าๆแบบเนี้ยครับพี่ถ้าพี่ชอบนะเอาไปแค่สามร้อยบาท อย่างนี้เอาแค่สามร้อยเท่านั้นครับพี่โอ้โหเป็นไงพี่ราคาโดนใจไหมครับพี่อันต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆดีครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลย เก่าๆบ้านๆพี่ๆลองดูนะครับถ้าชอบอย่างเงี้ยพี่โอ้โหเป็นไงพี่เนื้อหาแบบเนี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับเนื้อหาแบบเนี้ยโดนใจพี่ๆไหมเอ่ยลองดูนะพี่นะเนี่ยพี่ลองดูครับโอ้โหเป็นไงครับเนี่ยพี่ ลองดูนะพี่นะลองดูนะพี่นะเนี่ยอย่างเงี้ยคลาสสิกดีพี่คลาสสิกดีครับพี่ลองดูนะครับอย่างนี้เลยโอ้โหเป็นไงพี่เนื้อหาแบบเนี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับนี่ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่โดนใจไหมเอ่ยประมาณเนี้ยพี่ประมาณนี้นะครับเนี่ยโอ้โหดูเนี่ยพี่เนื้อหาแบบเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมเอ่ยนะลองดูครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงจริงๆไม่แพงนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่ปู่ทวดเนื้อว่านเนี้ยเอาสามร้อยบาทอือหือ ยิ่งขายยิ่งถูกยิ่งขายยิ่งถูกอย่างนี้ครับพี่เอาแค่สามร้อยนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเต่าหลวงพ่อเงิน เต่าหลวงพ่อเงินเขาเลี่ยมเก่าๆไว้อย่างเงี้ยครับพี่เลี่ยมเก่าๆไว้อย่างเงี้ยลงกล้องไปเนี่ยไม่รู้จะเห็นรายละเอียดชัดเจนหรือเปล่านะพี่เนาะแต่บอกได้เลยว่าคลาสสิกดีพี่คลาสสิกดีนะครับพี่ลองดูพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่อย่างนี้เนี่ยครับพี่ลองดูนะนี่เลยพี่ๆลองดูครับเนี่ยเต่าหลวงพ่อเงิน เต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้พี่ๆลองดูครับนี่โอ้โหเป็นไงพี่ คลาสสิกจริงๆคลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูครับอย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเนาะอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยเต่าหลวงพ่อเงินน่ารักน่าใช้ดีครับพี่แหมอย่างนี้เลยเนื้อหาเก่าๆพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ยพี่ เขาเลี่ยมมาเก่ามาเนาะพี่เนาะก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นรายละเอียดชัดเจนสักเท่าไหร่แต่น้องพยายามละพยายามจะลงกล้องให้ชัดที่สุดให้นิ่งที่สุดให้พี่ลองพิจารณาดูนะครับพี่เอาให้พี่ชอบเลยพี่ๆลองดูนะครับแบบนี้พี่เต่าหลวงพ่อเงินพี่เต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาแค่สามร้อยบาทอือหือเป็นไงพี่เต่าพ่อเงินก็เอาแค่สามร้อยนะพี่เนาะ รายการต่อมานี่เลยครับพี่อันนี้เลยครับพี่นี่หลวงพ่อทา หลวงพ่อทารุ่นสาม หลวงพ่อทารุ่นสามเหรียญหล่อเก่าๆครับพี่เก่าดีจริงๆพี่เนื้อหาเก่าจัดจ้านจี๊ดจ๊าดเลยพี่ลองดูนะครับถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เก่าดีพี่หลวงพ่อทาเหรียญหล่อเก่าๆอย่างเงี้ยพี่คลาสสิกดีนี่พี่ๆลองดูครับ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้พี่ลองดูโอ้โหอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมเอ่ยอย่างนี้นะพี่เนาะเก่าดีจริงๆพี่เหรียญหล่อเก่าๆเนื้อโลหะเก่าๆแบบเนี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ๆลองดูนะครับอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีพี่สวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่แม่ดูอย่างนี้นะพี่เนาะเอ้าหลวงพ่อทารุ่นสามเอาแค่สามร้อยบาทโอ้โหหลวงพ่อทารุ่นสามก็แค่สามร้อยนะพี่เนาะ รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยโหลองดูเนื้อหาแบบนี้พี่ไม่รู้โดนใจพี่ๆหรือเปล่าเนาะแต่ว่าล่ำๆดีพี่ได้อ้วนๆล่ำๆดีครับพี่เนี่ยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมสวยงามดีเหมือนกันพี่สวยงามดีเหมือนกันพี่ๆลองดูนะครับเนื้อหาแบบนี้เลยครับพี่เนื้อหาแบบนี้เลยพี่ๆถ้าชอบจัดไปพี่ถ้าชอบจัดไปแล้วบอกได้เลยเอามาเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงนะครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพี่ๆลองดูนะครับพี่อย่างนี้เลยเนื้อหาโลหะประมาณนี้เนื้อหาโลหะประมาณนี้พี่ๆลองดูครับเนี่ยได้เดี๋ยวให้ดูใต้ฐานเนี่ยพี่รอยตะไบใต้ฐานแบบนี้โอ้โหเป็นไงพี่รอยตะไบใต้ฐานแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับอย่างนี้เนาะพี่เนาะลองดูนะครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอ่าพระที่พี่ๆเรียกร้องเข้ามาเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้เนาะพี่เนาะลองดูนะครับพี่หลวงพ่อเงินอันเนี้ยองค์เนี้ยเอาสี่ร้อยบาท เอาสี่ร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโลอย่างนี้ครับพี่ล็อกเก็ตขาวดำนะพี่เนาะ ล็อกเก็ตสีขาวดำแบบเนี้ยสวยงามคลาสสิกครับพี่มียันตุ๊กตามียันนี่ครับพี่สองข้างเลยแล้วด้านล่างเขียนเรียบร้อยครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทสวยๆล็อกเก็ตสวยๆแบบเนี้ยพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมเอ่ยลองดูนะพี่นะแล้วบอกได้เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเหมือนเดิมไม่แพงโหขายแพงไม่เป็นนั่นแน่ขายแพงไม่เป็นพี่ๆลองดูนะครับพี่เนี่ยพี่ลองดูสวยงามดีครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่เนาะขาวดำกำลังคลาสสิกเลยครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลชัดเจนดีจริงๆครับพี่เนี่ยชัดเจนจริงๆครับพี่ล็อกเก็ตชัดๆคมๆแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยครับพี่เนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนี่เนาะพี่เนาะเนี่ยล็อกเก็ตส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เลยครับพี่ด้านหลังเนาะพี่เนาะ เอาอย่างเงี้ยครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้ครับพี่เอาสามร้อยบาท ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยเอาสามร้อยบาทครับพี่โอ้โหเป็นไงพี่ราคาแบ่งปันบอกแล้วว่าไม่แพงจริงๆครับพี่รายการต่อมาเป็นพระกล่องนะพี่น้องพระกล่องนี่เลยครับพี่พระพิฆเนศแกะจากหยกแท้รุ่นรวยพันล้านหลวงปู่หมุน อ่าลองดูนะพี่นะนี่ราคาเนี่ยที่ได้มาเนี่ยราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทในกล่องนี้นะพี่นะนี่เลยครับพี่ลองดูนะครับพี่เขาบอกว่าจัดสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะพี่เนาะลองดูครับพี่เนี่ยเขามีกล่องกำมะหยี่ให้อย่างดีเลยนะพี่นะกล่องกำมะหยี่ให้อย่างดีเลยพี่ๆลองดูครับเนี่ยได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ครับพี่เปิด ปึ๊บโอ้โหดีเลยเป็นพระพิฆเนศนะพี่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน เนี่ยพี่เป็นพระพิฆเนศแกะจากหยกโหสวยงามดีครับพี่พระพิฆเนศแกะจากหยกสวยงามดีครับพี่เขาแกะหมายเลขไหมโอ้ยเขามีข้างล่างเขามีจารึกมีจาไว้ว่าอะไรเนี่ย หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเลขอะไรเนี่ยแปดหนึ่งหนึ่งเหรอพี่ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ น้อง ปึ๊บหลงกล้องหน่อยใช่ไหมแปดไหมแปดหรือเก้า สี่เหรอเลขอะไรเนี่ยมองไม่ชัดเลย <laughs> เดี๋ยวนะพี่นะดูดีๆก่อน ดูให้พี่ชัดๆก่อนนี่พี่ๆบอกจะได้ชัดๆเอาให้ชัดเจนนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เนี่ย โอ้โหเลขอะไรไม่ชัดเลยอะแต่รู้ว่าเลขหนึ่งหนึ่งละเก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหรืออะไรทำนองนี้นะพี่เนาะหลวงปู่บุญวัดบ้านจานพี่ๆลองดูเขาจารึกไว้อย่างนี้ครับพี่เขาเนี่ยพี่โอ้โหดู เนี่ยพี่ เขาบอกว่าเป็นหยกนะพี่เนาะลองดูแล้วกันพี่น้องก็ไม่มั่นใจหรอกน้องก็ดูหยกไม่เป็นนะพี่เนาะอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่แต่ผมได้มาแบบนี้เลย แต่ผมได้มาแบบนี้เลยครับพี่นี่ดูเนี่ยพี่พระพระพิฆเนศนะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพี่เนาะลองดูครับพี่ลองดูนะถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่เนี่ยสวยงามดีพี่ถือว่าสวยงามดีแหละเนาะพี่เนาะเนี่ยเป็นงานศิลป์แกะจากหยกเขาบอกว่าแกะจากหยกแท้นะพี่นะตามกล่องนะพี่นะอันนี้น้องอ้างอิงจากกล่องนะพี่เนาะเขาบอกว่าแกะจากหยกแท้แต่ดูที่ขอดูก่อนเปรียบเทียบกับหน้ากล่องเหมือนกันไหมใช่ไหม เนี่ยใช่ไหม พี่ลองดูอันนี้ใช่ไหมเอ่ยก็ใกล้เคียงนะการงานแกะอ่ะพี่ลองดูเงี้ยเอียงๆเป็นไงใช่ไหมก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วพี่เนาะน่าจะใช่แหละงานอันนี้แหละถูกต้องละไม่น่าผิดเพี้ยนเอาลองดูนะครับพี่เนี่ยเขาบอกว่าแกะจากหยกแท้นะพี่เนาะของหลวงปู่บุญ เนี่ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาท เอาสี่ร้อยบาทครับพี่โอ้โหไม่แพงไม่แพงพี่ๆลองดูนะครับถ้าชอบจัดไปครับพี่เอารายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่คลิป อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบหก มาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่โอ้โหเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพระร่วงหูยานเนื้อดินแบบนี้พี่ลองดูครับไม่รู้พี่ชอบกันไหมเอ่ยลองดูนะพี่นะถือว่าเก่าดีแล้วพี่เก่าดีครับพี่นี่พระร่วงหูยาน อันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่เนาะเนื้อดินเนื้อแกร่งๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยคลาสสิกดีนะพี่นะถือว่ายังดูคลาสสิกดีครับพี่นี่ลองดูนะพี่ๆลองดูครับเนี่ยรายละเอียดก็ถือว่าดูดีเลยละพี่รายละเอียดก็ถือว่าคมชัดดีครับพี่ชัดเจนดีนะพี่เนาะเนี่ยครับพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหเนื้อดินแกร่งๆอย่างนี้พี่ๆลองดูนะครับเนี่ย เนื้อดินแกร่งๆแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบที่ละพี่น้องไม่ทราบที่จริงๆเนาะพี่เนาะโอ้โหดูแต่ว่าดูคลาสสิกดีพี่ดูคลาสสิกดีครับพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยรอยตัดแบบนี้เลยนะพี่เนาะเนี่ยรอยตัดอย่างนี้เลยครับพี่ เนี่ยพี่ลองดูนะเอาให้ชอบแล้วพี่เอาให้ชอบนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูครับถ้าพี่ชอบจัดไป พระหูยานเนื้อดินแบบนี้ครับพี่พระร่วงหูยานเนื้อดินแบบนี้เดี๋ยวน้องหมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะพี่เนาะอย่างเงี้ยเอาสามร้อยบาท รายการสุดท้ายแล้วครับพี่คลิป อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบหกพระร่วงหูยานเนื้อดินแบบนี้พี่ๆลองดูครับสวยงามพอสมควรแล้วพี่กำลังน่ารักเลยนะพี่เนาะถ้าพี่คนใดชอบนะพี่เนาะเอาแค่สามร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลยอยากดูรูปเพิ่มเติมไม่ต้องเกรงใจเลยพี่ทักมาเลยเนาะพี่เนาะทักมาเลย อยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนบอกน้องได้เลยนะครับพี่เอ้าวันนี้ครบถ้วนแล้วครับพี่อ้าวน้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ